เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน มหาเสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์
อ้าวเร่เข้ามา เร่เข้ามา ช้าหมดอดได้ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะลูกค้า
เสียงเรียกลูกค้าของพุทธซ้อน แม่ค้าขายปลาทู ในตลาดสดกลางหมู่บ้านโคกตูม เธอกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก จึงอาศัยอยู่กับยายอายุแปดสิบปี ที่เดินเหินไม่ค่อยไหว และคลุกอยู่แต่ในบ้าน ไม่คบค้าสมาคมกับผู้ใดในละแวกนั้น พุทธซ้อนหญิงสาวผู้ไร้เดียงสา เป็นคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็ก เธอชอบค้าขายเป็นชีวิตจิตใจ และอาชีพนี้ สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของเธอและยายได้เป็นอย่างดี แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป จากวันที่ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า มาวันนี้ลูกค้าเงียบเชียบ ดูผิดหูผิดตา เพราะมีคู่แข่งที่ขายปลาทูตัดราคา แย่งชิงลูกค้าของเธอไป ทำให้พุทธซ้อนไม่สามารถรักษาลูกค้าเก่าของตนไว้ได้ ตกเย็น หลังจากกลับจากตลาด หญิงสาวโผเข้ากอดยาย ร้องไห้สะอึกสะอื้น แต่กลับไม่เล่าสิ่งใดให้ยายฟัง เพราะกลัวยายจะคิดมาก จนทรุดลงไปอีก กลางดึกคืนนั้น พุทธซ้อนไม่สามารถข่มตาหลับได้ มือกายหน้าผาก คุณคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าเธอขายของไม่ได้ จะเอาอะไรกินอะไรใช้ สงสารก็แต่ผู้เป็นใหญ่ก็เท่านั้น ในทุกๆวันพุทธซ้อน ต้องออกไปขายปลาทูที่ตลาดเช่นเดิม ถึงแม้จะไม่ค่อยมีลูกค้า แต่แล้วสิ่งที่ทวินหา ก็ปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็น ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ แต่งกายในชุดเจ้าบ้านเจ้าเมือง ดูภูมิฐานน่าเกรงขาม กำลังเดินผ่านหน้าแผงร้านของเธอไป โดยมีลูกน้องสองคนคอยถือข้าวของ คล้ายกับบริวารรับใช้ ระหว่างเดินผ่านชายหนุ่ม หันกลับมาสบตาเธอ แล้วยิ้มมุมปากให้กับเธอเบาๆ ผู้ซ้อนเกิดความคิดหวังรวยทางลัดขึ้นมา แต่เธอจะทำเช่นไรกัน ถึงจะได้ท่านเจ้าเมืองคนนี้มาครอบครอง พุทธซ้อนเคยได้ยินชาวบ้านพูดกัน ว่าฝั่งเขมรมีพระรูปหนึ่ง รับทำคุณไสย เธอไม่รีรอ รีบออกเดินทางตั้งแต่เช้าตรู่ เมื่อข้ามไปยังฝั่งนั้นได้ ผู้ซ้อนลุกลี้ลุกลน ซักถามคนแถวนั้น จนได้ความว่าพระรูปนั้นอยู่ที่ไหน ชาวเขมรคนหนึ่งอาสาพาเธอไป เพื่อแลกเงินเพียงเล็กน้อย พุทธซ้อนถึงที่หมายพร้อมกับอาการขนลุกไปทั้งตัว เมื่อเห็นสภาพกระท่อมหลังเก่า ตั้งอยู่เชิงเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ต้นหญ้ารกทึบ ชาวเขมรปล่อยเธอทิ้งไว้ แล้วรีบจากไปเหมือนกลัวอะไรบางอย่างที่อยู่ในนั้น พุทธสอน ค่อยๆเดินย่องไปส่องดูข้างใน แต่ทันใดนั้นพระรูปหนึ่งสวมจีวรสีน้ำตาลเลือดหมูยืนจ้องหน้าเธอ ราวกลับจะกลืนกินให้ได้
ข้ามีเรื่องมารบกวนให้ท่านช่วยเจ้าค่ะ ช่วยทำให้ข้าสมหวังทีเถิด
ในเมื่อโยมกล้าเข้ามาถึงที่นี้ ก็ต้องรับผลกรรมที่ตามมาจากการกระทำของตนได้เช่นกัน พระเขมรรูปนี้เก่งฉกาจในเรื่องคุณไสยาสั่งปลุกเสก ทำให้พุทธสอน เชื่อมั่นในฝีมือจนยอมตกลงทำตามทุกอย่าง กลางดึกช่วงเวลาห้าทุ่ม พระเขมรสั่งให้พุทธสอนถอดเสื้อผ้านั่งหันหลังให้ท่าน โดยมีเครื่องรางของขลัง วางพร้อมกับขันน้ำมนต์ ท่านจุดเทียนหนึ่งเล่มแล้วตั้งจิตบริกรรมคาถา เอาล่ะ อาตมาจะทำพิธีอาบน้ำมนต์จันทร์เพ็ญให้ โยมถือดอกไม้พนมมือ ท่องคาถาตามให้จบ ร่างของเธอเริ่มมีอาการตัวสั่นเหงื่อแตกพลาก พระเขมรใช้น้ำตาเทียนหยดลงขันน้ำมนต์และโรยดอกไม้ลงไปในน้ำจากนั้นสวดคาถาเสริมพลังบารมีจนครบหนึ่งโจบ เงาของแสงจันทร์สะท้อนสาดส่องมายังน้ำมนต์และเรือนร่างของพุทธสอน พระเขมรตักน้ำมนต์ลาดหัว ลงมาถึงตัวของเธอจนเปียกชุ่ม ขอให้เองสวยและรวย ให้ผู้คนยกย่องชมเชย โชคดีมีชัยจงบังเกิดแก่เจ้า จู่ๆพุทธซ้อนหัวเราะขึ้นมา เสียงดังกึ่งก้องกังวาน เมื่อรับรู้ในกายว่ามีพลังของวิญญาณสิงร่างของเธออยู่ เธอรับของขลังจากพระ พร้อมกลับบ้านไปทำตามความฝัน โยมจะยังกลับไปไม่ได้นะ ถ้าไม่มีอาตมาตามไปด้วย มิเช่นนั้นสิ่งที่ทำวันนี้ต้องสูญเปล่า พุทธซ้อนยอมให้พระตามไป โดยเธอหากระท่อมหลังหนึ่งกลางป่าท้ายหมู่บ้าน ให้ท่านอาศัยอยู่ชั่วขณะ รุ่งเช้าพุทธสอน นั่งสวดคาถาเสริมบารมีก่อนไปขายของที่ตลาด และแล้ว ก็เป็นไปตามความคาดหมาย ลูกค้าต่อแถวยาวเหยียดเพื่อมาซื้อประตูของตน ไม่ต่างจากท่านเจ้าเมืองที่กำลังเดินตรงมายังเธอ ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มมีเลสไนย เจ้าไม่อยู่สลายวันเชียวแม่คนงามชื่อเสียงเรียงนามของเจ้าคือ
ข้าชื่อแม่พุดซ้อนเจ้าค่ะ ท่านมีธุระอันใดกับข้าหรือ ถึงได้ตามหา
ข้าอยากทำความรู้จักกับเจ้ามากกว่านี้ถ้าเจ้าขายของเสร็จ ข้าจะตามไปบ้านเจ้าได้หรือไม่ พุทธซ้อนทำทีเหนียมอาย แต่ก็ไม่ปฏิเสธชายผู้ปรารถนา ทั้งคู่กลับไปนั่งคุยกันจนดึกดื่น ด้านยายของเธอ กลับมีอาการป่วยหนักทรุดลงไปเรื่อยๆจากนั้นท่านเจ้าเมืองมาที่บ้านของพุทธซ้อนทุกวัน ท่านพาหมอจีนมารักษายายของเธอ แต่อาการไม่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อย ในคืนนั้นเป็นคืนเดือนเพ็ญพระจันทร์สาดส่องแสงเปล่งประกายไปทั่วบ้านของเธอ พุทธซ้อนมีอาการแปลกๆจนอดทนไม่ไหว รีบจำเอาไปพบพระอาจารย์อยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน
ท่านเจ้าคะช่วยข้าด้วย ข้ารู้สึกอยากกินเลือดสดเนื้อสดของคน ข้าเป็นแบบนี้ได้ยังไงกัน
ก็เพราะวิญญาณในร่างของโยมมันกำลังหิวอยู่นะสิ ถ้าไม่รีบหาอะไรให้มันกิน รับรองมันจะกินตัวโยมเองนั่นแหละ พุทธซ้อนจ้องหน้าพระเหมือนโดนสะกดจิตให้เดินตามกลับไปที่บ้านของตน แต่แล้วพระเขมร ใช้มนต์ดำควบคุมพุทธซ้อน ให้ฉีกร่างยายของเธอเป็นชิ้นๆแล้วนำมาถวาย ให้ท่านดูดดื่มกินเลือดสดๆอย่างหิวกระหายมานาน ขณะที่เธอพยายามดึงสติของตนกลับมา แต่ก็มีแสงจันทร์ส่องกระทบตาให้กลายร่างเป็นผีร้าย ฆ่าชีวิตยายของตัวเองลงไปในที่สุด เมื่อพระจันทร์มืดดับสนิทตะวันโผล่พ้นขอบฟ้าพุทธซ้อนตื่นจากอาการหลับไหล แต่เธอต้องตกใจ เมื่อมือไม้ของเธอเต็มไปด้วยเลือด เธอรีบลุกไปส่องกระจกบานใหญ่ ก็พบกับเลือดไหลเปรอะเปื้อนอยู่เต็มปาก พุทธซ้อน ฉุดคิดเรื่องเมื่อคืนแล้ววิ่งไปดูยายของตน ก็พบว่าศพของยายนอนตายอย่างสยดสยอง เธอไม่สามารถกรีดร้องกับสภาพที่เห็น ได้แต่กลั้นเสียงเอาไว้ มีเพียงน้ำตาที่ไหลนองไม่หยุด เมื่อนึกขึ้นได้ว่าท่านเจ้าเมืองกำลังจะมาหาตนแล้ว จึงรีบนำซากศพของยาย ไปทำการฝังไว้ที่หลังบ้านเสียก่อน
มาแล้วหรือเจ้าคะ ข้าเตรียมของอร่อยไว้ให้ท่านอยู่มากโข
ขอบคุณนะคนดีของข้า ว่าแต่ยายของเจ้าเป็นยังไงบ้าง ข้าขอไปดูหน่อยได้หรือไม่ วันนี้ข้ามีเรื่องจะมาบอกยายของเจ้าเกี่ยวกับการแต่งงานของเรา ผู้สอนได้ยินเรื่องแต่งงาน ถึงกับแทบล้มทั้งยืนแต่ทว่าจะปิดเรื่องยายของตนได้อย่างไร เธอได้แต่ปฏิเสธท่านเจ้าเมืองหลายต่อหลายครั้งว่า ยายต้องการพักผ่อนไม่ให้ใครเข้าไปรบกวน แต่ในทางตรงกันข้าม เธอจะทำอย่างไรถึงจะได้แต่งงานกับท่านเจ้าเมืองเสียที ในคืนเดือนเพ็ญเวียนมาบรรจบอีกครั้ง เธอนำขันน้ำมนต์มาสวดคาถา แล้วลาดอาบไปทั้งตัว จู่ๆวิญญาณร้ายได้ออกมาปรากฏตัวต่อหน้า
กูรู้ความคิดของมึง ว่ากำลังจะทำอะไร ถ้ามึงอยากได้ท่านเจ้าเมืองมาเป็นผัว มึงต้องหาคนมาเซ่นกูก่อน ไม่อย่างนั้น ท่านเจ้าเมืองนั่นแหละ คืออาหารอันโอชะของกู อย่าริอาจมายุ่งเกี่ยวกับท่านเจ้าเมืองเชียว ไม่งั้น มึงเป็นผีไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่ มึงสั่งกูไม่ได้หรอก นายของกู มีคนเดียวคือพระเหม จำไว้
วิญญาณร้ายไม่ยอมปลีเข้าบีบคอพุทธซ้อน แล้วพาเธอไปหาพระเขมร ได้ยินว่าไม่เชื่อฟังอาตมาหรือ สงสัยโยม จะยังไม่เคยรับรสเลือดของตัวเอง ท่านใช้ตะบองฟาดเข้าไปที่หลังของพุทธซ้อน เลือดสีแดงทะลักออกมาทำให้เธอตัวซีดผาก แต่ทว่าพุทธซ้อนสู้กลับด้วยของขลังที่พระท่านเคยให้เธอไว้ เธอนำของขลัง ไปนั่งทับไว้ให้มนเสื่อม วิญญาณร้ายกรีดร้องระงมร่างสลายไปในพริบตา ขณะที่พระอาคมกำลังเสื่อมถอย นำมีดกรีดออกมาหมายจะปลิดชีพของผู้ซ้อน แต่แล้วเธอใช้ตะบองอาคม ทุบเข้าไปที่พระเขมรจนทำให้ท่านสลบไป ผู้ซ้อนใช้โอกาสนี้หลบหนีไปได้ แต่เธอกลับไม่หยุดคิดกุศโลบายอกุศล เธอใช้เสน่ห์มนตราจันเพนเข้าไปหาท่านเจ้าเมืองที่เรือน แต่กลับไม่เป็นอย่างที่นึกคิดไว้ ท่านเจ้าเมืองมองเธอ ด้วยสายตาเย้ยหยัน และไล่ตะเพิดหญิงสาวออกจากบ้าน ไม่เหมือนคนเดิมที่ต้องการตัวเธอ หรือรักเธอแม้แต่น้อย ผู้ซ้อนรู้แล้วว่า มนต์เสน่ห์อาบน้ำจานเสื่อมลงเป็นแน่ เธอจึงใช้จิตเรียกวิญญาณให้กลับมาสิงร่างตนอีกครั้ง
จงกลับมาแฝงร่างข้าเช่นเดิม ข้าจะให้ในสิ่งที่เจ้าต้องการทุกอย่าง
เมื่อผีร้าย เข้าสู่ร่างของเธอ มันกระซิบกับเธอว่า
ก่อนที่มึงจะให้สิ่งอื่นใด มึงต้องให้เจ้าเมืองกับกูก่อน กูจะกินผู้ชายของมึง
สิ้นคำผีร้ายคุมร่างของเธอเข้าหาท่านเจ้าเมือง แล้วกัดเข้าไปทั่วร่างของท่าน ดูดเลือดดูดเนื้อจนเหลือแต่โครงกระดูก ผู้ซ้อนได้แต่ร้องไห้ น้ำตาไหล ที่ไม่สามารถรักษาชายผู้เป็นที่รักไว้ได้ อีกทั้งยังถูกพระและผีบังคับกายและใจให้ตกอยู่ในวังวนความมืดมิดที่แฝงไปด้วยมนตราจันเพญ ซึ่งจากนี้ผู้สอน จะไม่สามารถกลับไปเป็นคนธรรมดาทั่วไปได้อีก จากนั้นผู้สอน คอยแต่หลบซ่อนตัวในยามสว่างแต่เธอต้องออกล่าในยามวิกาลเพื่อให้ได้เหยื่อมาเซ่นพระและวิญญาณร้าย ที่ครอบงำตัวเธอไม่จบไม่สิ้น เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ